เราพักเรื่องดื่มไว้ดีกว่าเพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งซึ่งมาพร้อมกับเธอคนนี้คือทุกคนล้วนแล้วแต่ยอมรับว่าเธอเป็นสาวฮอตระดับตัวแม่
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนี่คือหัวกระไดไม่เคยแห้ง
แหมพี่อั๋นก็ว่าไป ถามพี่ฉอดเขาพอรู้อยู่นะ
คือวันนี้เปลี่ยนไหมสัมภาษณ์ฉันไปนั่งย้ายที่ไปนั่งแทน
เอ้ยไม่เป็นไร
เราเป็นคน มองความรักยังไงเอาเป็นคนบูชาความรักมาหรือ
อืม
สีสัน
มองเป็นสีสันมาแต่ไหนแต่ไร
มองเป็นสีสันแต่ไหนแต่ไร
อืม
มันมีความรู้สึกว่ามันคลิกอะมัน
อืม
อืม
ค่ะ
ก็มีความสุข
เพราะช่วงเวลาที่มีความรักก็จะรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยอ่ะชีวิตเนี่ย
ใช่ ใช่
อืม
เราเรามีองค์ดีว่าตั้งแต่เรียนเลยไหมตั้งแต่แบบม.ปลายฉันก็สวยสะพรั่งร้องเพลงเพราะฉันเป็นดาวเด่น
เป็นคนช่างแต่งตัวนะแต่ว่าตัวดำสวยก็ไม่สวยฟันก็เหยินคือเพื่อนฝูงเนี่ยมีแฟนกันหมดละ
อืม
ไอเนี่ยไปเป็นตัวแบบ ไปกับชาวบ้านเขาว่าไปเป็นกลุ่มๆอ่ะไม่มีใครจีบ
แต่เวลาที่จะมีปั๊บหนึ่งก็แซงหน้าคือแต่งงานเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เป็นแฟนกันห้าปีนะ
ค่ะ อ๋อ
ก่อนที่จะแต่งงานเนาะ
มีสเปค แบบไหนที่พี่ตุ๊กรู้สึกว่าอย่างเงี้ยแพ้ทุกทีเลยอ่ะ
ไม่มีถ้าสมัยนี้ก็ต้องแบบอย่างเงี้ยพี่อั๋นหรือหยางหยางเอางี้ละกันมีสองคนหยางหยางกับพี่อั๋น
อ่าอ่า <laughs> เอาเป็นสเป
ดูดีไหม
ดูใกล้ดูใกล้กัน
คพี่ตุ๊ก
ดูดีไหม
มากเลยนะดูใกล้กันมากเลยนะ
เออเออ คือเหมือนกันคือแบบหล่อสะอาดขาวเมื่อก่อนมันไม่มีสเปค
ค่ะ
คือใครที่ดีกับเราแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเขาอยากโทรหาเราแล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าเออรับโทรศัพท์เขาแล้วมัน อุ้ยมันดีใจอ่ะหรือรอโทรศัพท์อันนั้นเรารักแล้วเราคิดแบบเด็กๆไง
อืม
ซึ่งในตอนนั้นทำไมถึงการที่มีความรักในครั้งนั้นครั้งแรกแล้วถึงขั้นไปแต่งงานเลยอะค่ะ
ซึ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่าพี่ตุ๊กแต่งงานอายุสิบเก้าถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ตุ๊กบอกว่าก่อนแต่งงานคบมาต้องห้าปี
ห้าปี
อืม
แปลว่าเรามีแฟนก็คืออายุสิบสี่อันเก่งเลข
ใช่ใช่
อ่า สิบสี่ก็เจอกันละ
จบมหกจบมหกเป็นพี่ชายเพื่อนรู้จักกันอยู่แล้ว
จบมหก อ่
อ
รู้จักกันอยู่
า
ืม
แล้ว
ค่ะค่ะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันราชินีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เลยล่ะ
อ่ะ
ก็คือพอพอจีบกันไปมาจริงๆจริงๆพี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่เริ่มทำให้ร้องเพลงเพราะ
คะ ค่ะ
อืม
ว่าเขาเล่นอยู่วงตำรวจ
อ่า
เขาเล่นอยู่วงบชนคือเขาจบคือเป็นแฟนกันตั้งแต่เขา จบเตรียมทหารแล้วเข้า ในร้อยสามพลาเราก็คือจบหกแล้วมาอยู่โฮลี่
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่แบบเมื่อก่อนมันเขียนจดหมายไง
อื
อื
มันก็แบบ
ม
ม
ศุกร์เสาร์ได้เจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เขียนจดหมายแล้วติดสแตมป์ส่งเหรอหรือเขียนจดหมายแล้วฝากกันไป
ใช่ ไม่ส่งส่งส่งจดหมาย
อ๋อเหรอแล้วก็รอมา
บางทีศุกร์เสาร์ว่าเจอกันแล้วจดหมายมาวันจันทร์ แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่ไม่เคยจีบไม่เคยพูดแต่ในจดหมายอะสวีทมาก
ค่ะ อ่
อื
เป็น
า
ม
คนที่แบบช่างเขียนช่างมีตัวการ์ตูน
ค่ะค่ะ
อ่าเป็นคนน่ารัก
ซึ่งในตอนนั้นพอตัดสินใจแต่งงานปั๊บชีวิตคู่หลังจากการแต่งงานเป็นยังไงบ้างคะพี่ตุ๊ก
ตอนนั้นแต่งงานเพราะว่าเขาต้องไปเรียนต่อปริญญาโท
อ่า
แล้วพ่อแม่ก็มีความเห็นว่าเขาจะต้องไปอยู่กับครอบครัวเราที่อเมริกา
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนไม่พูดเลยถ้าเราไม่ไปด้วยเนี่ย หิวเขาคงไม่บอกใครหรืออะไรแบบเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อแม่จริงเป็นคนที่เรียบร้อยมากแบบไม่กล้าพูดอะไรเลยแบบเลยแต่งงานแล้วไปด้วย
ถ้ามองย้อนกลับไปก็คือมองว่าเป็นรักที่ต้องแต่งในตอนนั้น คือถ้าไม่แต่งก็คือไม่แต่งก็คือเลิกแล้วไม่แต่งก็
ใช่ ก็คงแต่งกับคนนี้แหละเพราะว่าก็คือมีแฟนมีแฟนที่จีบจีบกันในณตอนระหว่างห้าปีนั้นมีแต่ว่าไม่มีอะไรกัน
อืม
อืม
สมัยก่อนมันก็จะมีพวกเพื่อนของเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
มี
ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นน่ะ
อืม
การแต่งอายุสิบเก้าถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ไหมเป็นเรื่องแบบโหยทำไมเร็วอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นหรือ
อืม
แต่มันรู้สึกว่ามันคบกันมาห้าหกปีแล้วนะ
อ่า
อืม ความสัมพันธ์ที่ยาวนาน
แล้วก็อยู่ในสายตาของแบบผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย
ใช่พ่อแม่ชอบพ่อแม่ชอบพ่อแม่คือเห็นเขาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็สนับสนุนว่าอาแต่งเธอจะได้ไปเมืองนอกด้วยกัน
แต่งเธอจะได้ไปเป็นเพื่อนกัน
แล้วชีวิตครอบครัวตอนอยู่เมืองนอกเป็นไงบ้าง
อืม ไปเป็นเด็กอินเตอร์
โอเคนะคะโอเคเพราะว่ามันมันอยู่กันไม่กี่คนพี่ชายพี่สไปก็เป็นฝรั่ง
ค่ะค่ะ
อืม
หลานก็ฝรั่งหมดพี่ปุ้ยก็อยู่แค่ไม่ถึงสองปีอ่ะก็กลับ แล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็มีลูกมีลูกขากลับ
อืม
ด้วยความรักครั้งนี้แหละที่ทำให้ตุ๊กเป็นนักร้อง
ก็คือตามเขาไปซ้อมทุกวีคเอนอ่ะจนพี่ๆเขาจับ ไหนลองร้องดิเพราะว่าตำรวจหญิงเขาร้องแต่เพลงไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็หาคนที่จะร้องเพลงฝรั่ง พอร้องปุ๊บเขาก็ชอบกัน
ซึ่งพี่ตุ๊กรู้ตัวมาก่อนหน้านั้นไหมว่าเฮ้ยฉันร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้ก็เคยแต่ร้องบ้านเพื่อนวันเกิดพ่อแม่เพื่อนอะไรเงี้ยเล่นๆเพลง
ลองลองเล่นเล่นอย่างเงี้ยเหรอ ไม่
ค่ะ
ซานฟรานซิสโก
แล้วแล้วเรารู้ตัวไหมหรือมีคนพูดไหมว่า เป็นคนร้องเพลงเพราะหรือแค่ร้องเพลงได้หรือ
แค่ร้องเพลงได้เราก็รู้สึกว่าเราแค่ร้องเพลงได้
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็เฉิดฉายขึ้นมาขึ้นในวงขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็จากนั้นก็คือวันตำรวจก็คือได้ออกทีวี
อ่า
ถ้าออกหลายๆช่องวงนี้ได้ออกหลายๆช่องบางทีเราก็ได้ไปมากกว่าหนึ่งช่องตอนนั้นสาวๆเสียงใสกิ๊กนะ
ค่ะ
อืม
คีย์เคอไม่ต้องลดนะฮะ
<laughs> ค่ะ แล้ว แล้วในขณะตอนนั้นก็รู้สึกว่าชีวิตคู่ก็น่าจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างดี แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ตุ๊ก
อ่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพอกลับมาเนี่ยพอกลับมาเนี่ยพี่ปุ้ยเองก็อยู่ปทุมวัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นดงเที่ยวเหมือนกันแล้วเราก็กลับมาเจอเพื่อนฝูงและกลับมาร้องเพลงด้วยเพราะฉะนั้น
ก็เลยกลายเป็นอาชีพแล้วตอนนั้น
ไปกลายเป็นอาชีพเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ลูกก็ค่อยๆโต พอลูกเริ่มโตแบบก็เป็นนักร้องเลยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บก็มาเข้าพี่แต้มชวนอีกก็เป็นนักร้องอาชีพเลย
อ๋อ
พี่แต้มชรัตน์เฟื่องอารมณ์
พี่แต้มชรา
ใช่ก็เริ่มเริ่มมาอยู่แกรมมี่เลย
ค่ะค่ะ ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สำหรับการใช้เวลาในครอบครัว
ใช่
อื
ใช่
ม
ตอนนั้นที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราคุยกับลูกว่าไงอะคะ
ตอนนั้นลูกยังเล็กมากพี่ฉอดตอนนั้นอาจจะยังไม่ใช่ปัญหา แต่พอเที่ยวกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยคือเป็นคนที่เคารพในกันและกันมากกว่าทีนี้การใช้ชีวิตเนี่ยสมัยนั้นเราเด็กอ่ะมันทำใจไม่ได้หรอกเรามารู้สึกว่าเขา
ค่ะ
มีใครเนี่ยมันเช็คหลายเช็คแล้วอะตอนนั้นจิ้งยังอยู่ในท้องอยู่เลย
อ
แอมยังไม่กี่
อ๋อืคน
ม
ขวบ
คนคนเล็ก
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีอยู่วันหนึ่งเขาขับรถไปให้เราแล้วก็โทรหาใครนะ สมัยนั้นมีตู้หยอดเหรียญที่เราร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาโทรหาใครจากนั้นจิ้งอยู่ในท้อง
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อมาอีกสักห้าหกปีมาเป็นศิลปินแล้วเรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เรารับรู้เนี่ย เขายังไม่ได้เลิกกับคนเดิมเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเลิกให้เขาเถอะ
ซึ่งในวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่น้องที่ดี
ช่วยกันดูแลลูก
เพราะเพราะ
หลาน
หลานพูดถึง
ไปถึงหลาน
หลานเขาเอาหลานไปอยู่ด้วยเลย
หลานแล้วตอนนี้
ถ้าย้อนกลับไปมันอาจจะยาวนานสักนิดหนึ่งแต่ว่าในความรู้สึกของเราเรามองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของความอกหักไหมได้
พี่อ่านพี่คิดว่าพี่ก็ซ่าเขาก็ซ่านะ
อืม
เราก็มั่นใจในตัวเองอ่ะเราก็
อืม
ค่ะ
เป็นนักร้องที่แบบเพื่อนเยอะเพื่อนดาราคนนี้ก็มาหาคนนี้ก็มาหา
ในความซ่าของพี่ตุ๊กวิยดาพี่ตุ๊กมีเวอร์ชั่นแบบ อกหักระทมแบบแตกสลายไหม
มีนะเคยมีเหมือนกัน
จากความรักนะจากความรัก
ใช่จากความรักคือยังไงก็ดีใจที่อกหักดีกว่ารักไม่เป็นอ่ะใน
ค่ะค่ะ
อืม
ความรู้สึกเราอ่ะคือ
อืม
เอาวะให้มันโดนจนแบบ
อืม
นะ
อืม
วันนั้นที่เรียกว่าหัวใจสลายนั่นคือแบบไม่อยากอยู่เลยนะ
โอ้โห
โอ้โฮ
อืมไม่อยากอยู่เลย
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่ใช่เด็กด้วยนะถูกไหม
ไม่ใช่เด็กอันนั้นไม่ใช่เด็ก
แต่มันยังทำให้เราไปได้ถึงจุดนั้นเลย
ไปที่ถึงจุดนั้นเลย
ร้องไห้ไหมร้องไห้ร้องไห้ฟูมฟาย
อุ้ยร้องทุกวัน
ร้องทุกวันนานแค่ไหน
ร้องทุกวันเป็นปีนะ
โอ
เกือบเกือบทุกวันนะเป็นปีเพราะ
อืม
้
ค่ะ
ว่าตอนนั้นน่ะยังอยู่กับคนนั้นอยู่
ค่ะ
อ๋อขนาดอกหักแต่ก็ยังอยู่
อื
โอ้มันก็เป็นความยากอีกแบบ
ม ทอมด้วยอ่ะ
อ๋อนี่เป็นความรักอีกครั้งหนึ่งแล้วคือพี่ตุ๊กมีความรัก
อยู่กับน้องตั้งห้าปีเสียใจแต่ว่าคนที่เขามีใหม่เหมือนเป็นเพื่อนเราด้วยซ้ำไป
โอ
แทงข้างหลัง้จึ๊กเลยเราเป็นคนแนะนำให้รู้จักอะไร
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยเราก็เลย ออกมาคนที่ทำให้เราเลิกแล้วก็ หายเศร้าก็คือ
โอเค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 
ค่ะค่ะค่ะชีวิตพี่ตุ๊กนี่แบบว่าสีสันเยอะพี่มาถึงได้บอกว่าพี่ตุ๊กเป็นคนที่มีความรักอยู่รอบๆตัว
โอเค
เออ
เสมอ
อันนั้นก็ไม่รู้คือเพื่อนไงเพื่อนแล้วพอเวลาเอ้ยอกหัก
ค่ะค่ะ
พี่ผัก
กินเหล้ากันก็ปลอบปลอบกันอะไรกันเขาก็หักพอดีเหมือนกัน
ค่ะค่ะ แต่พี่ตุ๊กเป็นคนที่มีความสัมพันธ์แต่ละครั้งก็ค่อนข้างระยะเวลายาวถูกไหมคะคือคบกันหลายๆปี
ไม่ถามย้ำนะคะ <laughs> โชคดีวันนี้นาย
อยู่
แหม
แบบคอ
ที่ว่าอยากจะเล่าขนาดไหน
พี่ชอบแบบ คอแห้ง
<laughs> ยังเล็งอยู่
ตอนนั้นอะที่พี่อั๋นถามก็คือว่ามีนะมีไม่อยากอยู่เลยนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าโดนหักหลังอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพอมาชีวิตเดี๋ยวนี้มองย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหต้องขอบขอบใจจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีคนพวกนั้นเราไม่ได้ move on มันเป็นบทเรียนชีวิตที่เราแบบ โอ้มันคุ้มมากเพราะถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราจะ คนเราที่มันมีความรู้สึกแบบนี้มันความรู้สึกสุดขั้วเนี่ยมัน มันเกิดมาคุ้มจริงๆอืม
ในโมเมนต์นั้นน่ะ ของการที่เราเคยคิดถึงขนาดจะไม่อยู่
อืม
อะไรหยุดเรา
ไม่ได้คิดถึงขนาดจะไม่อยู่นะพี่อ่านมันคิดว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะอยู่
อ๋
อ๋ออ๋อ
ได้เหรอใครจะดีเท่าเขาอะไรเงี้ย
อ ค่ะค่ะ
ซึ่งญาติพี่น้องเราทุกคนรู้หมดเลยรอบตัวว่า เขาไม่ใช่หรอกแต่เราอะที่แบบว่ารักหัวปักหัวปั๊ม
พี่ตุ๊กต้องเป็นคนที่เวลาอกหักจากหนึ่งคนต้องรีบหาอีกคนมาดามใจไหมคะ
แน่นอนค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็น เป็นวิธีคิดที่ว่า
นี่คือนี่คือวิธีของเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มาเสมอไหม
ใช่ค่ะแต่อย่าเอาไปใช้นะคะเพราะเสร็จแล้วเนี่ยมันแย่กว่าเดิมทุกทีค่ะคือคนแต่ละคนเนี่ยมันจะมีดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
กว่าที่เราจะคบเนี่ยอย่างน้อยเราชอบคนที่คิดอะไรแบบเราไม่อีโก
อืม
้
ค่ะ
มองโลกในแง่ดีคือโลกสวยแบบเราอะเออไม่ใช่ไม่ใช่คนที่คิดอะไร
อืม อืม
แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแพ้กับแบบนั้น
อืม
แต่วันนี้พูดได้ว่าแต่อย่าไปเป็นแบบนะคะแต่พี่ตุ๊กก็ทำแบบนั้นมาตลอด
ค่ะ ทำแบบนั้นมาตลอด
ซึ่งซึ่งมันเหมือนกับที่มีคนบอกว่าเหมือนกำลังจะจมน้ำแล้วเราคว้าอะไรได้เราคว้าไว้ก่อน
ใช่จริงพี่อั๋น
แล้วบางครั้งมันมันยังไม่ได้รู้เลยคว้าอะไรมา
ยังไงมันก็หายไง
อืม
อืม
ยังไงมันก็หลุดจากข้อนั้นมา
ค่ะ
อืม
อืมซึ่งเราจะมา
เออแต่ท่านี้จะดีไม่ดีหรือจะแย่กว่าเก่าไม่ มันอย่าเอาไปใช้ควรจะศึกษาให้ดี
แล้วแต่ <chuckles> เออค่ะ
ซึ่งซึ่งเราจะมามองเห็นก็ตอนที่แบบเวลามันผ่านไปแล้ว
และอย่างช่วง
ใช
พอมองย้อนกลับไป่ อ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่เอง
เอ อกูไม่น่าเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่มีหรอกก็คือคือ
<laughs>
relationship ทุกอันน่ะมันมันอยู่ด้วยความสุขก็มีมีหรอก
คือมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่มีความสุขแหละ
ใช่
ค่ะแต่
ใช่
แต่ช่วงช่วงที่เศร้าแบบหนักขนาดที่พอพูดว่าแบบช่วงนี้แหละ
ค่ะ
อ่า
เศร้าที่สุดในชีวิตที่บอกระทมขนาดนั้นนะ
อ่า
ช่วงนั้นร้องเพลงรักได้เหรอทั้งทั้งที่แบบ เพียงแค่ใจเรารักกันมันแบบงานวิวาเดียวมันมันมันมีความ
เนาะ ร้องแล้วมันต้องยิ้มนะ
ใช่ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งร้องเพลงจำได้เลยว่าโหเพื่อนมาหาเพื่อนถามเป็นไงตอนนี้ มีคนอื่น ร้องไห้อยู่เขาประกาศเลยอ่าต่อไปนี้ใช่พระคุณพิยดาคือไปถึงร้องปล่อยใจฝันปุ๊บลืมทุกอย่างเลย
ค่ะ อา
อยู่อีกโลกเลย ปล่อยใจฝันสักครั้งคือเราหลุดเข้าไปอยู่ในเพลงแล้วเรารู้เลย
อืม
ค่ะ
ว่าชีวิตเราโชคดีที่เราอยู่กับเพลง
อืม
เพราะว่ามันพอเราอ้าปากร้องเพลงมันลืมทุกอย่างเลยพี่อั๋นลืมความทุกข์หมดเลยแล้วเราก็เลยมาคิดว่า เออ นี่แหละนะ
อืม
มันคือสิ่งที่มาจรรโลง
อืม
พระเจ้าประทานมาให้
ใจเราจริงๆใช่
ค่ะ พี่ตุ๊กอยู่ในวงการยาวนาน เวลาที่มีความรักส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาหาค่ะ จะมีทั้งคนในวงการด้วย คนนอกวงการด้วย คนในวงการจีบเยอะไหมคะ?
ไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
คนที่พี่ฉอดเราสบตากันนั่นน่ะ เขาไปแต่งงานเขาอยู่กับเราปีนึงแล้วเขาก็มีงานแต่งงานเขายังบอกเลยว่าหนิงผูกไทให้หน่อยสิ
อืม ค่ะ ๆ อืม
งานมั่น
โอ๊ย
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก